วันนี้นะคะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี หลังจากที่เมื่อวานนี้ตอนบ่ายสองโมงยี่สิบนาทีของเมื่อวานนี้ท่านพระองค์ได้ทรงเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่ของแพทย์ผอสวที่ฉะเชิงเทรานะคะ แล้วก็หลังจากโปรดให้ทำการตรวจรักษาสุขภาพกับราษฎร ที่ตำบลพนมสารคามฉะเชิงเทราเป็นที่เรียบร้อย ตอน สิบแปดนาฬิกาสิบนาที พระองค์ก็ทรงพระราชทานขวัญกำลังใจให้กับคณะผู้ปฏิบัติงาน และในความตอนหนึ่งพระองค์ก็ทรงขอให้ชาวผอสว และคนไทยทุกคนสวดมนต์บทโพชฌังคปริตรโพชฌังคะปริตรนะคะ ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการที่ทรงพระประชวรอยู่ในขณะนี้ โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์บอกว่าอยากจะขอเพราะว่าเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อในพลานุภาพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ธัมมานังวิจ โย ต ถา วิริยัมปีติปัสสัทธิ
แม้ท่านป่วยท่านก็ให้มีการสวดโพชฌังคปริตรค่ะ ดังนั้นถือว่าเป็นบทสวด
โพ ชฌังคาจ
ที่ทำให้คนหายป่วยหายไข้
ตถาปเร
และไม่ได้ยาวเหยียดอย่างมาก ห้านาทีก็จบครบเรียบร้อยค่ะ
ส มาธุเป กขโพชังคา
แล้วสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ยังได้อธิบายว่า
สัตเต เตสัพพทัสสินา
ได้มอบบทสวดไว้กับคุณหมอยุทธโพธารามิกค่ะ
มุนินาสัมมาทาคาตา
แล้วก็พระองค์ทรงกล่าวต่อไปว่า เนื่องจากคิดว่าตัวของข้าพเจ้า
ภาวิตาภาหุลีกตา
คิดว่าตัวข้าพเจ้าต่ำต้อยกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สังวัตันติอภิญญายะ
การให้พรท่านจึงต้องอ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพราะฉะนั้นจึงให้ขึ้นต้นด้วยนะโมตัสสะสามเที่ยว
นิพพานายะจะโพ ธิยา
และใช้คำว่าพุทธังอาราธนังกโรมิธัมมังอาราธนังกโรมิ
เอ เต นะสัจ วัชเช นะ
สังฆังอาราธนังกโรมิ
โส ทิเต
พอแค่นี้แล้วจึงขึ้นโพชฌังคปริตรต่อไปค่ะ
โห ตุสัพพทา เอ
และขอให้ทุกท่านนึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กัสมิงสมเยนาโท
ในขณะที่กำลังสวดว่าสวดคราวนี้ครั้งนี้
โมคคัลลานันจักกัสสปัง
สวดถวายเพื่อให้ทรงหายจากโรคภัยไข้เจ็บ เพื่อทรงอยู่เป็นมิ่งขวัญของพวกเราชาวไทยต่อไปอีกนานๆค่ะ
ทีลาเน ทุขิเตทิส